สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เย็นวันนี้ครับวันที่ 16 กรกฎาคม 63 ครับเราจะมา ซ่อม โช้ครถผมครับ <laughs> นี่แหละครับ ท่านผู้ชม โช้คหักครับ นี่ผมเปลี่ยนโช้คนะครับซื้อโช้คมาเปลี่ยนนะครับ ดูเขาแต้มนะครับท่านผู้ชม โช้คแบบนี้ครับดูเหมือนจะแข็งแรงครับแต่ไม่แข็งแรงดูการเชื่อมครับดูการเชื่อม นี่ครับ เล็บมือผมย่อใหญ่นะครับดูเขาเชื่อมนะครับท่านผู้ชม นี่ผมต้องออกมาซ่อมนะแกะออกมาซ่อมแล้วก็เชื่อมเข้าไปใหม่นะครับ ดูครับ ดีนะครับที่มันไปไม่หักไกลนะครับ พอดีผมไปตลาดนะครับหักมาเลยนะครับ มันไม่ได้หักหรอกครับเพราะการเชื่อมของเขาไม่ดีครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับเชื่อมเล็กนิดเดียวนะครับท่านผู้ชมดู <laughs> นี่ผมก็คงจะใช้ตัวนี้แหละครับ ใช้ตัวนี้มันเท่ากันครับ เจ้าตัวนี้น่าจะแข็งแรงกว่าครับนี่ครับการทำ อันนี้มันเป็น ชุบแบบนี้นะครับดูหน้าทางแข็งแรงกว่าครับ แต่อันนี้ก็อาจจะมาซ่อมนะครับมาเชื่อมให้แข็งแรงอีกหน่อยนะครับ อันนี้ครับ <laughs> เรามาขันน็อตออกครับ น่าจะเป็นน็อตเบอร์17นะครับ เดี๋ยวผมใส่ถุงมือสักครู่ครับเพราะว่า เดี๋ยวมือกระแทกลำบากมากครับ เอาเรายกกล้องไปไกลๆครับ <laughs> วันนี้ใช้ไม้สายครับ เพราะว่าถ้าใช้ไม้พวก ไร้สายบางครั้งมันช้าครับ <laughs> ต้องมา <laughs> ทดสอบกันเอกโพครับ ไม่ยังมันต้องใช้คู่กันครับบางครั้งก็ใช้ไม้สายด้วยใช้ไม้ถ้าต้องการความไวก็ใช้ไม้สายนะครับ แต่ถ้า ให้ช้าหน่อยก็ ไม้พวก ไม้ลอยนะครับ ไม้ลอยก็ต้อง มีการเทสครับ กว่าจะ ได้เริ่มงานนะครับต้องมาเทสกันครับเทสว่าเสียงเข้าหรือเปล่าอย่างนี้นะครับนี่คือไม้ลอยครับ แต่ไม้สายก็เสียบเข้าไปเลยง่ายแต่ว่าข้อไม่ดีคือมันเกะกะนะครับ <laughs> เกะกะแบบนี้ <laughs> เวลาเราเดินไปไหนไปเหยียบนะครับ ดีไม่ดีดึงกล้องมือถือเราตกลงมาแล้ว <laughs> นี่คือข้อไม่ดีครับ เอาแล้วผมก็จะเปลี่ยนครับ โอ้โห อันนี้มันติด เดี๋ยวผมรอสัก ผมจะเคาะให้ เจ้าตัวนี้มันออกมาครับ ทำไมมัน เจ้านี้มันติดครับ อันนี้มันมีอยู่แล้วนะครับน่าจะได้นะ ได้ไหมอ๋อได้ครับรูมได้ แต่เราต้องหาวิธี กระแทกเขาออกมาครับ จะตัวนี้แหละครับ ออกแล้วครับ ใส่เป็นเหมือนเดิมครับ แล้วค่อยมาซ่อมกันทีหลังครับดูดิครับโอ้โห ท่านผู้ชม ในการเชื่อมของเขาครับ อย่างนี้มันจะไปอยู่ได้ไงครับนะ <laughs> นะต้องมาซ่อมใหม่ครับโอ้โห เชื่อมนิดเดียวครับ ไม่น่าเลยครับไม่น่า ไม่เป็นไรครับพอดีว่า ผมซ่อมได้นะครับก็เลยไม่ตกอกตกใจครับ นี่อะไรเนี่ยอ๋อ แหวนด้านนอก นี่แหวนด้านนอก นี่แหวนด้านในเอาใส่เข้าไปใช่เปล่าไม่รู้นะ แหวนด้านใน ไม่มั้งผมว่าน่าจะแหวนด้านนอกมั้ง ใส่เข้าไปก่อนครับ มันจะมืดแล้วครับผมใช้ไฟนะ ไม่ใช่รูเล็กอีกนะถ้ารูเล็กเป็นเรื่องเลยนะครับท่านผู้ชม จริงๆครับรูเล็กนะครับ ต้องเอายังไงครับ ข้างล่างได้เปล่ารู ข้างล่างได้แต่ข้างบนไม่ได้ครับข้างล่างรูข้างบน โอ้โหทำน็อตทำไมมันรูเล็กจังครับ เดี๋ยวครับจะหาวิธียังไงครับ รูไม่เท่ากันครับ อ๋อ มันเปลี่ยนกันได้หรือเปล่าตัวนี้นะ ลูกยางมันเปลี่ยนกันได้หรือเปล่า ถ้ามันเปลี่ยนลูกยางได้ก็โอเคนะผมจะลองครับลองเปลี่ยนลูกยางดู ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่ามันใส่ไม่ได้ คิดว่าจะให้มันงานมันไวขึ้นนะครับกลายเป็นงานช้าไปเลยครับ งานช้าไปเลยครับท่านผู้ชม เริ่มมืดแล้วครับ เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนครับ ผมจะลอง เอาชุดนี้ใส่ไปดูครับ อันนี้เป็นชุดนี้ครับลองชุดนี้ใส่ถ้าใส่ได้ก็โอเคถ้าใส่ไม่ได้ก็ ถ้าใส่ไม่ได้คืนนี้ไม่สำเร็จแน่ครับ ผมก็ต้องเชื่อมนะครับ หาวิธีเชื่อมคืนนี้ให้ได้ครับ <laughs> แต่อันนี้มันแข็งแรงครับผมดูนะครับมัน work กว่าครับ โอ้ไม่ได้ครับท่านผู้ชม ไม่ได้จริงๆ ไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวผมจะหาวิธีเปลี่ยนแกนได้ไหม นี่ใส่เข้าไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวก่อนครับผมลอง เอานี้ใส่เข้าไปก่อนครับว่ามันได้เปล่า ยางมันใหญ่นะครับ ผมจะเอายางใส่ไปก่อนครับ ถ้ายางใส่ได้ก็โชคดีครับ ไม่ได้ครับยางมันบี้ครับ <laughs> นี่ครับไม่ได้ ไงก็ต้องไม่ได้ครับ เพราะยางมันใหญ่ครับ เจ้าตัวนี้ใส่ได้ไหม ถ้าจะใส่ให้ได้มันต้องใช้อะไรดีครับ ใช้ของที่มันลื่นๆนะครับ อันนี้ก็ใส่กลับเข้าไปก่อนครับ เราใส่เหล็กเข้าไปทางทีหลังได้ไหม เหล็กนี่มันต้องหาอะไรที่มันลื่นๆนะครับ เอาน้ำมันใส่ได้ไหมลองดูครับ น้ำมันใส่ได้ก็ ประสบผลสำเร็จครับ เดี๋ยวก่อนนะครับอันนี้มันใส่โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดภาพครับ เดี๋ยว เรามาดูกันเลยครับท่านผู้ชม ถอดถุงมือหน่อยครับบางครั้ง ใส่ถุงมือก็ทำงานลำบากเหมือนกันครับ ผมจะลองเอา น้ำมันใส่ครับ น้ำมันทาลงไปแล้วก็ ใช้ค้อนตีเข้าไปว่าจะได้เปล่าครับ ถ้าได้ก็โชคดีครับ ตีแบบนี้นะครับ โอ้โหมันไม่น่าจะได้นะครับท่านผู้ชม ดูยากมากครับ ไม่น่าจะได้ครับ ดูแล้วมันใหญ่ครับ ดูเหมือนจะได้แต่ไม่ได้ครับ เสียดายมากครับเสียดายมากๆเลยครับ ถ้าใส่ได้เนี่ยโอเคเลยนะครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่สำเร็จแล้วครับท่านผู้ชม ใหญ่มากครับ น่าจะ เสียดายมากครับ ความจริงมันทนมากนะครับ แบบนี้นะ ผมว่าคงจะเชื่อมแล้วครับท่านผู้ชม งานนี้นะครับ ผมต้องเชื่อมแน่แล้วครับอ่ะไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าผมอัดเข้าไปแล้วไม่ได้ครับ นอนนิดเดียวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเชื่อมครับท่านผู้ชม <laughs> ต่อคลิปท่านผู้ชม ผมรู้สึกว่าผมจะใส่ได้แล้วครับ นี่ครับจะใส่ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมหาวิธีต่อก่อนครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็ไม่ได้อีกครับ โอเคครับ ใช้ได้ครับ ลองสวมดูครับ ผ่านครับ โอเคครับ ผมชอบไอ้สีขาวนี่แหละครับของมันดีมากครับ เอาละครับ ทีนี้ผม ได้แนวทางแล้วครับ ผมจะตอกเอา บุชนี่ออกก่อนครับ เสร็จแล้วผมก็จะ เอายางนี่ออกก่อนครับ เดี๋ยวถูกใส่ถุงมือครับ เดี๋ยวกลัว มัน กลัวมือช้ำครับ ผมจะเอายางนี้ออกก่อนครับ ถ้ายางนี้ออกได้ก็สำเร็จแล้วครับ นี่ครับ ยางนี้ออกไปก่อน เสร็จแล้ว เจ้าบุตรตัวใหญ่อยู่ตรงไหน อ๋อ อยู่ข้างนู้นอีกตัว โอ้โห ต้องแกะตัวนั้นออกครับท่านผู้ชม เอานี้ใส่ไปก่อนครับ ใส่ไปหลวมๆนะครับใส่ไปแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมไปแกะข้างโน้นออกก่อนครับ เดี๋ยวผมคงต่อคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับ ผมจะเอานี้สวมไปก่อนครับเพราะว่า เดี๋ยวก่อนนะครับ โอ้โหไม่สายก็เป็นแบบนี้นะครับ อีลุงตุงนังนะครับไม่สาย เดี๋ยวผมยกนี่ขึ้นก่อน โอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ ต้องไปขันตัวนั้นออกครับ โอ้ตาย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  เดี๋ยวครับเดี๋ยว ผมขอย้ายกล้อง ต้องไปขันตัวนั้นออกครับ ได้มาแล้วครับ ผมได้มาแล้วของเล่นครับ นี่แหละครับ เอามาก่อนครับซ่อมทีหลัง อ้าว ผมก็คงจะ เอาน้ำมันใส่ไปนิดหน่อยครับ เพื่อให้หล่อลื่นเขาครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วผม มือผมไปไหน ไมโครโฟนผม หล่นตรงนี้แล้วครับเสียงไม่ดังใช่แล้ว <laughs> อันนี้ครับจะใส่ไปแล้วครับ ใส่ไปตรงนี้นะก่อน เสร็จแล้วผมจะ ตีแล้วครับ ตีเข้าไปอย่างนี้แล้วครับ โอ้ย เข้าแต่ เหล็กครับ เข้าแต่เหล็กเข้าแต่เหล็กไม่ได้สิครับ เดี๋ยวก่อนครับ เข้าแต่เหล็กไม่ได้ครับออก เข้าแต่เหล็กบุดไม่ได้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ นี่ครับ เราเปลี่ยนบูทสำเร็จครับ <laughs> โอ้โห ยากครับบูทนี่ใส่ยากมากครับ ใช้ได้ครับ ประกอบน็อตเข้าไปครับ แหวนครับแหวน ขอใส่ถุงมือครับ <laughs> ถ้าทำอะไรใส่ถุงมือนี่ปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม <laughs> ใส่ถุงมือนี่ปลอดภัยมากครับ ใส่กล้องให้ดีครับ ไมโครโฟนครับ เจ้าตัวนี้มันแข็งแรงนะครับแต่เจ้าตัวนี้นะครับยังไม่แน่ครับข้างบนนี้นะครับ ข้างบนนี้ไม่แน่ครับดูบอบบางข้างบนนะครับแต่ข้างล่างนี่แข็งแรงครับ ลองใส่ไปก่อนครับ ถ้ามันเสียยังไงก็ เราก็มาซ่อมตัวนี้ ซ่อมตัวนี้ครับ นี่ครับดูเขาทำบอบบางมากครับแต่ไงเราต้องเชื่อมให้แข็งแรงแล้วครับ เอาเป็นว่าเรารอซ่อมครับ เอาเป็นว่า เราไปใส่ด้านนู้นครับ ยกกล้องมาครับ เราก็มาใส่ด้านนี้ครับโอ้มืดครับมืด เอาอย่างไรดีครับ ก็ยังชั่วหน่อยครับ เอาเห็นแล้วครับเห็นแล้ว อันนี้เห็นเป็นแหวนด้านนอกแล้วด้านในอ๋อ มีแหวนด้านในหนึ่งตัวเอาเข้าไป โอเค อันนี้ก็มีแหวน ประกบตัวหนึ่ง โอ้โห สำเร็จครับ ในการเปลี่ยนโช้ค <laughs> ทำเองครับ <laughs> ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะทำเองได้นะครับ เราไม่ซ่อมกลางคืนก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ ถ้าเกิดเราไปตลาดนะครับ เราจะ ไม่มีรถใช้ครับ <laughs> แข็งแรงแล้วครับ จากตรงนี้ก็ นี่ครับเราต้องไปเชื่อมครับ ต้องมาดูหูถ้าให้ตรงๆนะครับคงไม่เป็นไรนะครับมันบิดได้เนาะ อ๋อไม่เป็นไรครับ ก็ให้มันตรงๆก็แล้วกันครับเชื่อมแบบนี้ครับ แต้ม หารอยเก่าครับ หมุนให้ตรงๆเนาะ ต้องเวลาประกอบเราก็ค่อยว่ากันใหม่ครับนี่ครับ บัดกรีให้ เราก็บัดใช้บัดกรีเราเชื่อมครับเชื่อมให้แข็งแรงครับซ่อมได้ครับ ก่อนจะซ่อมเราก็เอา ยางออกครับเดี๋ยวยางไหม้ บุดออกครับ คงจะขอลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ การซ่อมโช้คด้วยตนเองครับที่บ้านนะครับ ฝึกเป็นช่างครับ กดไลค์ครับกดแชร์ครับกดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีคลิปใหม่ๆบ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs>